สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้ค่ะนุ่นจะมาทำ Giraffe Mini Banana Cake ค่ะ เป็นเค้กกล้วยค่ะ อันเล็กๆ แต่ว่ามีลวดลายค่ะ เราทำลายเป็นเหมือนยีราฟค่ะ แล้วก็รสชาตินั้นจะคล้ายๆกับขนมของญี่ปุ่นค่ะ ที่คนไทยจะชอบซื้อกลับมาเป็นของฝากเนาะ ลักษณะแล้วก็กลิ่นเหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าทำไงไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของ Giraffe Mini Banana Cake นะคะ จะประกอบไปด้วยอันนี้เป็นส่วนของเนื้อเค้กนะคะ จะมีไข่ไก่ค่ะ แป้งเค้ก น้ำตาลทราย อันนี้นุ่นแบ่งไว้เป็น2ส่วนนะคะ น้ำมันสลัดค่ะ น้ำเปล่า ผงฟู ผงโกโก้ เกลือ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ และอีกอันเป็นกลิ่นกล้วยค่ะ ส่วนอีกตัวนะคะ ตัวนี้เป็นบานาน่าครีมค่ะ มีวิธีทำอยู่ในคลิปของ mini banana cake นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำ Giraffe Mini Banana Cake กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ตัวเนื้อเค้กจะเป็นชิฟฟ่อนค่ะ ซึ่งชิฟฟ่อนเนี่ยวิธีการทำเขาก็จะเป็น2ส่วนเนาะ ส่วนของไข่แดงกับของไข่ขาว นุ่นจะเริ่มทำตัวไข่แดงก่อนค่ะ ไข่แดงก็พัสตีกับน้ำตาลทรายเลยค่ะ ถ้ายังไม่ตีอย่าใส่น้ำตาลทรายทิ้งไว้นะ เพราะว่าจะทำให้ไข่แดงเราเป็นริมๆได้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปหมดเลย แล้วก็ ตีให้เข้ากันแค่นั้นเอง ไม่ต้องตีถึงกับขึ้นฟูหรืออะไรนะคะ แค่ ตีพอเข้ากัน ไม่ต้องตีถึงน้ำตาลละลายหรืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผสมกับ ตัวไข่ขาวหรือว่าเมอแรงอยู่ดีค่ะ พอ ไข่แดงกับน้ำตาลทรายเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ น้ำมันค่ะ วันนี้นุ่นใช้เป็น น้ำมันข้าวโพดค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้ หรือน้ำมัน มะกอกได้ แต่ว่าอย่าใช้เป็น extra virgin นะคะ ให้ใช้เป็นแบบ light ก็คือแบบที่ผ่านกรรมวิธีมาสักครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ กลิ่นเขาจะบางลง แต่อย่าใช้น้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันปาล์มมัน สีเขาจะเข้มกว่า แล้วก็ไม่เหมาะกับการเอามาทำขนมนะคะ น้ำมันปาล์ม หรือใช้น้ำมันสลัดก็ได้ค่ะ ที่เขาเอาไว้ทำสลัดทั่วไปอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ใส่ลงไปเลย ถามว่าถ้าไม่ใช้น้ำมันข้าวโพดใช้น้ำมันอย่างอื่น จะส่งผลต่างกันไหม ไม่ต่างค่ะ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ แต่อย่าใช้น้ำมันปาล์มแค่นั้นเอง แค่ตีพอเข้ากันค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำเปล่าเลย ถ้าเวลาใครทำที่บ้านเนี้ยค่ะ ถ้าแบบไม่อยากเปลืองภาชนะก็ ชั่งน้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันใส่รวมกันไปเลย ก็จะได้ไม่เปลืองเนาะ แต่ไข่แดงกับน้ำตาลห้ามชั่งรวมกันนะ ห้ามใส่รวมกันไว้ก่อนนะคะ มันก็จะเหลวๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปนุ่นจะใส่ วันนี้จะใส่กลิ่นกล้วยค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปนะกลิ่นกล้วย ใครชอบแบบฟุ้งๆก็ใส่เยอะๆไปเลย หรือใครชอบ น้อยๆ กลิ่นเบาๆก็ นิดเดียวพอ อย่าลืมว่าเราจะมีไส้ด้วยนะคะ ไส้เป็นไส้กล้วยนะคะ กลิ่นมันก็จะมีนิดนึง แล้วก็วันนี้จะขอใส่สีเหลืองนิดนึง นิดเดียวนะ เพราะว่า ตัวเค้กเราค่ะเวลาอบมามันก็จะเป็นสีแบบนวลๆเหลืองๆนวลๆอยู่แล้วเนาะ แต่ว่า ขอเพิ่มให้เขาแบบ เข้มขึ้นนิดนึง จะสังเกตว่ามันใช้หยดนิดเดียวเองนะ เพราะว่าถ้าเข้มไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ดูอย่างนี้เหมือนจะเข้มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีไข่ขาวใส่ลงไปอีกเนาะ มันก็จะ ทำให้เขาสีอ่อนลง ต่อไป จะมาร่อนแป้งใส่ค่ะ ใครจะร่อนแบบนู้นก็ได้ หรือว่าจะร่อนเราพักไว้ก่อนก็ได้ค่ะ นุ่นจะร่อนแป้ง ผงฟูและเกลือเข้าด้วยกัน จะเทรวมกันก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ร่อนเลย ร่อนทีเดียวเลยนะคะ ใครไม่มั่นใจก็แบ่ง 2-3 ครั้งก็ได้ น้องๆที่เพิ่งเคยทำเค้กครั้งแรกก็ร่อนทิ้งไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ค่อยตีเนาะ แล้วเวลาใส่ก็ใส่ทีละครั้ง 2 ครั้ง ได้เหมือนกัน ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อย่าลืมปาดข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่า แป้งมันติดเนาะ เพราะว่าข้างๆมัน เปียกอยู่ โอเค ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อน แล้วเราจะมาตีมือแรงกัน ตีมือแรงทั่วไปเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นแบบฝรั่งเศสก็คือ ตีไข่ขาวใส่น้ำตาล ตีจนตั้งยอดปานกลางถึงแข็ง นั่นเอง แบบที่เคยตีมาตลอด มันจะเริ่มตีด้วยสปีดกลางค่ะ จนขึ้นเป็นฟองนุ่มๆ ถึงจะค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ โอเค อันนี้คือปานกลางค่อนข้างแข็งนะคะ จริงๆถามว่าตั้งยอดอ่อนแบบเมื่อสักครู่ได้ไหมได้ แต่ว่า เราก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเราจะคนนานหรือว่าคนเร็วขนาดไหน เราตั้งยอดปานกลางไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ ถ้าตั้งยอดอ่อนแล้วเราคนนาน คนช้าทำให้เนื้อเค้กของเราอะค่ะ เหลว เวลาอบแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นฟูอย่างที่ควรจะเป็นนะ ปานกลางไว้ดีที่สุดค่ะ ขอเคาะออกก่อนนะ ไว้ เลอะเทอะเลย ขอเช็ดก่อนนะ โอเค แล้วเราก็จะเอาส่วนของไข่แดงค่ะ ที่เรา ผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราจะเปลี่ยนจากตะกร้อมือเป็น ไม้พายค่ะ ไม้พายแบบไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นซิลิโคนหรืออะไร อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย ปาดก่อนค่ะ ปาดข้างๆก่อนรอบนึงนะ อย่าเอา ไข่แดงใส่ลงไปในเมอแรงนะคะ ยุบนะ เพราะว่าเมอแรงเขาเบา ไข่แดงหนักนะคะ เราต้องเอาของเบาใส่ลงไปนะคะ เริ่มจาก ใส่ ลงไปสักเล็กน้อยก่อนค่ะ เหมือนเป็น ตัวเบสให้เขา ผสมเลยค่ะ โดยการโฟลว์แบบที่ เคยทำทุกเค้ก เค้กทุกชนิดแทบจะใช้วิธีการนี้เหมือนหมดเกือบทุกตัวนะคะ ก็คือการโฟลว์ค่ะ หรือการตะล่อมนั่นเอง การกวาดข้างๆ แล้วก็พับกลับมาค่ะ แล้วก็กวาดข้างใต้พับกลับมา แค่นั้นเอง พร้อมกับหมุนโบไปด้วย ถ้าทำเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้เทคนิคแล้ว มันจะรู้หลักเองค่ะว่ามันต้องหมุนยังไง พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ แบ่งใส่เลยค่ะ ประมาณ 2-3 รอบค่ะ ขอโทษนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้สีเขาแบบ จะอ่อนลงแล้ว เพราะว่ามันมีสีขาวเข้าไปผสมค่ะ ทำให้สีเขาอ่อนลง อย่าลืมกวาดตรงใต้ก้นตรงกลางด้วยนะคะ นี้ใส่อีกรอบนึงใส่หมดเลยนะคะ ถ้าใครใส่หลายรอบเนี่ย ต้อง ผสม เร็วๆนะคะ อย่าแบบใส่หลายรอบแต่ผสมนาน อันนั้นก็ทำให้ยุบได้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเรายิ่งไปคนนานๆนะคะ เหมือนเรายิ่งไปบี้ฟองอากาศที่เราตีขึ้นมาเพื่อที่จะให้เค้กเราอะค่ะ ฟู โอเค เดี๋ยวนุ่นจะผสมจนเข้ากันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนมาแบ่งแล้วก็ใส่ผงโกโก้แล้วบีบทำลายกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ผสมเมอแรงกับตัวไข่แดงเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาแบ่ง ทำเป็นลายยีราฟกันค่ะ ตอนนี้นะคะก่อนที่จะแบ่งนะ เราไปอุ่นเตาอบก่อนเลยค่ะ 180 องศาไฟบนล่างพัดลมค่ะ 10 นาทีนะ แล้วก็แบ่งเลยค่ะ นุ่นจะแบ่ง ออกมาใส่ถ้วยเล็กนะคะ ประมาณ ลองกะดูนะคะว่า เราใช้ถาดประมาณไหน ถ้า ถาดเรา เล็กก็ แบ่งออกมาไม่ต้องเยอะค่ะ แต่ถ้าถาดใหญ่หน่อยก็ แบ่งออกมาสัก วันนี้นุ่นแบ่งมา ประมาณ 4-5 ช้อนนะคะ โอเค น่าจะพอขออีกนิดนึง โอเค ขอเก็บนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะพักไว้ก่อน อันนี้พักได้ พักแบบยังไม่อบได้ค่ะ ประมาณ 15-20 นาที พักได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่ตีขึ้นฟูแบบไม่มีสารเสริมอะไรเลยอะค่ะ อันนั้น 5-10 นาทีก็โอเคแล้ว ลืมบอกว่าวันนี้ถาดนะคะ ก่อนที่เราจะบีบเราจะเตรียมถาดวันนี้ใช้ไซส์9คูณ13 สูง 1 นิ้วครึ่ง 9 นิ้วคูณ13 นิ้ว สูง 1 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็เอากระดาษไขกรุไว้ข้างใน ใครจะใช้ 10คูณ10 ก็ได้ 11คูณ12 10คูณ12 ได้หมดค่ะ อยู่ที่ว่า ยิ่งเล็กก็จะยิ่งตัดได้น้อยชิ้นค่ะ เพราะว่าอันนี้เราเน้นลายเนาะ เราไม่สามารถสไลด์ให้เขา บางลงแล้วก็ใช้ได้ อาจจะใช้ได้อีกฝั่งเราอาจจะทำเป็นแบบธรรมดาไม่มีลาย แต่วันนี้นุ่นจะใช้ไซส์ใหญ่ๆหน่อยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดออกมาได้หลายๆชิ้นนะคะ อันนี้ที่เราแบ่งไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ใส่ผงโกโก้ ลงไปเลย ผงโกโก้ถ้า ใครไม่ชอบเข้มก็ใส่เล็กน้อยก่อนค่ะ อันนี้คนไปเลยค่ะ ไม่ต้องตะล่อมนะ คนไปเลย ใครจะไม่ใช้ผงโกโก้ก็ได้นะคะ ใช้สีผสมอาหาร สีน้ำตาลก็ได้เหมือนกัน โอเค มันจะเอาสีประมาณนี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสุกเขาจะเข้มขึ้นกว่านี้หน่อย แล้วก็เตรียมถุงบีบค่ะ ใส่แก้วหรืออะไรไว้ก็ได้ แล้วก็เทใส่เลย ทำเหมือนวิธีการทำ เค้กโรลอะค่ะ แบบเพ้นท์อย่างนั้น โอเคเรียบร้อย เราจะมาบีบลง ถาดกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ ถ้าใคร ไม่ชัวร์เรื่องการบีบลายก็ วาดเป็นลายใส่กระดาษ A4 ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เอามาสอดข้างใต้นะคะ แต่ว่าวันนี้ ลายยีราฟเขาไม่ฟิกอะค่ะ เป็นลายกลมๆเบี้ยวๆไปเรื่อยๆ คือแล้วแต่จินตนาการเราเลยเนาะ มันก็จะตัด ปลายอย่าตัดเล็กๆก่อนนะคะ อย่าตัดใหญ่มาก ถ้าตัดใหญ่เนี่ย มันอาจจะพุ่งได้ นุ่นจะบีบเริ่มจากตรงริมก่อนนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะบีบเป็น ลายยีราฟใหญ่หรือว่าลายเล็กๆยังไงแล้วแต่ แต่ว่าเว้นช่วงห่างระหว่างลายอะค่ะ ให้เขาใหญ่หน่อยนะ เพราะว่า เวลาอบแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนเขาจะแผ่ตัวออกอีกสักนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะลายเขาเป็นลายอิสระ แล้วแต่ว่าเราจะ วาดยังไง เดี๋ยวนุ่นจะวาดไปจนเต็มก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูก่อนที่เราจะเอาลายไปเข้าอบดีกว่า ตอนนี้นะคะนุ่นก็บีบลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าอบกัน แต่ก่อนเข้าอบเราจะเคาะตรงด้านก้นนะคะ ให้ฟองอากาศเนี่ยเขาออกไปสักหน่อย เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบนะคะ เริ่มจาก 30 วิก่อนนะ 30 วิ แล้วก็ดูว่าเขาเริ่มหน้าเขาเริ่มแห้งหรือยัง ถ้ายังก็เพิ่มอีก 30 วิ ถ้ายังก็เพิ่มไปทีละ 30 วิ อย่าทีเดียวรวดเดียว 1 นาที ถ้าแห้งเกินไป เขาจะติดกระดาษไข เขาจะไม่ติดขึ้นมากับเนื้อเค้กของเรานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปเข้าอบนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่เขาหน้าแห้งๆแล้ว แล้วก็มาเทตัวเนื้อเค้กกันเนาะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็อบตัวลายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าเขาจะเหมือนฟูๆขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบแห้งสนิทนะคะ เดี๋ยวลายมันจะไม่ติดกับตัวเนื้อเค้กของเรา เสร็จแล้วเราก็ เอาเนื้อเค้กที่เหลือค่ะมาเท แต่ก่อนเท คนสัก 2-3 ทีก่อนนะ เผื่อมีเขานอนก้นข้างล่าง เสร็จแล้วก็เทลงไปเลย เทตรงกลางนะคะ อย่าแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เทตรงกลางไปเลยทีเดียว เนื้อเค้กแบบนี้เขาจะไหลไปเองได้ง่าย ถ้าเขายังไม่ไหลเราก็เกลี่ยค่ะ แต่อย่าเกลี่ยแบบเกลี่ยไปเกลี่ยมานะ เกลี่ยเข้ามุม สี่มุมพอค่ะ อย่าเกลี่ย อย่าจิ้มไม้พายลงไปลึกนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนลายข้างล่างนะ เกลี่ยแค่ข้างบนแค่นี้พอแล้ว โอเค แล้วก็ ก่อนเข้าอบเราจะเคาะ เขาสักหน่อย อันนี้เราเอาออกมาสักพักแล้วนะคะ มันเย็นแล้วนะ แต่ถ้าใครเอาออกมาปุ๊บเทปั๊บเนี่ย ระวังนะคะ มันร้อน จับขึ้นมามั่นๆ แล้วก็เคาะที่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบนะคะ 180 องศาค่ะ ไฟบนล่างพัดลม 10-12 นาที แล้วก็ลองเช็คสุกค่ะ โดยการเอานิ้วแตะก็ได้ ถ้าเขาแตะแล้วเนื้อเขาคืนกับรูปไม่เป็นรอยบุ๋มๆตามนิ้วเนี่ยก็คือสุกแล้ว หรือใครไม่มั่นใจใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดออกมาแปลว่าสุกแล้ว เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวสุกแล้วเรา กลับมาดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อบเสร็จเอาออกจากเตาปุ๊บคว่ำลงตะแกรงเลยนะ แล้วก็เอาออกเลยค่ะ เราต้องรีบแกะลายออกไม่อย่างนั้นจะย่นนะคะ ลายจะย่น ก่อนแกะ เดี๋ยวนะ ข้างๆที่เราทำเป็นขอบเงี้ยค่ะ เราก็ดึงออกมาก่อน อย่าพึ่งกระชาก ออกมานะ ติดค่ะ มีหลายคนมาถามเหมือนกันว่าทำไมดึงแล้วติด ดึงค่ะ อย่ากระชากนะคะ ดึงนะคะ ค่อยๆดึง ลูบก่อนค่ะ เราจะลูบให้แบบ เหมือนลายติดอะค่ะ แล้วก็ ค่อยๆดึง ดึงไปลูดไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ากระชากนี่หลุดนะเนี่ย ค่อยๆดึงออกมา สวยงาม โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอา กระดาษไขอีกหนึ่งแผ่น ประกบ แล้วก็กลับด้านค่ะ ส่วนด้านนี้ เราก็จะเอาแผ่นเดิมเนี่ยแหละค่ะ แต่เราเอากลับด้านนะ ด้านที่ ไม่มีลาย ด้านที่ไม่เลอะอะค่ะ วางทับลงไป แล้วเราก็ เอาไปวางบนตะแกรง พักไว้จนเย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปพักเค้กจนเย็นก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับมาใส่ไส้ม้วนกัน ตอนนี้นะคะตัว Giraffe Mini Banana Cake เราก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็มาห่อกัน เริ่มแรกนะคะ เราจะตัดขอบออกก่อนค่ะ ตัดขอบออกสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อว่าให้ขอบเขาเสมอกัน ใครจะไม่ตัดก็ได้นะคะ อันนี้นุ่นรู้สึกว่ามัน จะหนาเกินไปแล้วเดี๋ยวนุ่นจะสไลด์ออก แต่ถ้าสไลด์ออกเนี่ย ตัวที่สไลด์ออกไปเนี่ย เราสามารถเอาไปห่อเป็นตัว เค้ก mini banana cake ธรรมดาได้นะ อย่าทิ้งนะ ตรงนี้เอาไปทำเค้กบอลได้นะคะ โอเค ครบแล้ว อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมเอ่ย เราจะสามารถตัดได้มากกว่าตัว mini banana cake ธรรมดาเนาะ อันนั้นมันเป็นจัตุรัส แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนุ่นจะแบ่งครึ่งตามยาวก่อนค่ะ เค้กต้องรอเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดไม่อย่างนั้น ตรงนี้จะลุ่ยตามที่เราตัดเนาะ อันนี้นุ่นจะแบ่ง3นะคะ เพราะว่าถ้าแบ่ง2จะใหญ่เกินไป แบ่ง3แล้วก็มาร์กไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเราจะตัดตรงไหนเนาะ โอเค แล้วก็ตัดเลย เวลาตัดเค้กอย่าลังเลนะคะ ตัดคือตัดเลย ลงเลย เพราะว่าบางครั้งถ้าเราลังเลเนี่ย หั่นขยับไปขยับมาแบบเนื้อเค้กจะลุยได้ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ จะสังเกตว่าอันนี้เขาจะหนา เห็นไหมเอ่ย เขาจะหนาประมาณนิ้วนึงเลยอะ เอ้ย ไม่ใช่นิ้วสิ เซนหนึ่งเลย เดี๋ยวนุ่นจะสไลด์ด้านบนออกสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือสไลด์เลยจับมีดแนวนอน สไลด์ออกไป ชั้นบางๆ1ชั้น ถามว่าหนาไปแล้วห่อเลยเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ว่า ตัวยีราฟเราก็จะอ้วนลงพุงสักหน่อย จะหนา ขออีกนิดนึง โอเคประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาพลาสติกแรปค่ะ เหมือนกับวิธีการทำของ mini banana cake เลย ก็คือ เอาพลาสติกแรปมา อันนี้ลายยีราฟเอาด้านลายลง แล้วก็ ไส้กล้วยที่เราทำไว้นะคะ ใส่ถุงบีบตัดหัวบีบค่ะ เข้าไปดูได้นะคะในเมนูของ mini banana cake นะคะ มีวิธีทำสอนอยู่นะ บีบลงไปตรงกลางเว้นหัวท้ายไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ม้วนเลย วิติด ม้วนไปเลย ม้วนพลาสติกอย่างนี้ ตรงนี้ม้วนแน่นๆนะคะ เวลาส่งเขาออกมาเขาจะได้ กลมๆสวยๆ โอเค แล้วก็เหมือนเดิม บีบลมออกหน่อย แล้วก็ หมุนให้แน่นค่ะ เก็บปลาย บีบ แล้วเก็บปลายค่ะ แล้วก็ดัดตรงนี้ ถ้าใครอยากให้เขาโค้งหน่อยนะคะ ก็จับดัดหรือว่าจับตรงหางเนี้ยค่ะ ผูกไว้ก็ได้ค่ะ ให้เขาแอนแอน เขาก็จะแอนสักเล็กน้อย ทรงเขาก็จะคล้ายๆกล้วย แบบนี้ มีลายด้วย เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปแช่เย็นค่ะ จนเขาเซตตัว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาจัดจานกันค่ะ ตอนนี้นะคะตัว Giraffe Mini Banana Cake เราก็เซตตัวแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็จัดจานกันนะคะ เริ่มจากเราก็ตัดตัวพลาสติกออกเลยหัวท้ายนะคะ อย่าตัดโดนเนื้อเค้กของเรานะ ก็ ตัดเลาะเข้าไปตรงกลางค่ะ โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้มาทรงแบบนี้ เราจะมาหั่นจัดจานกันค่ะ จะหั่นตัวนี้จะหั่นเฉียง หั่นเบาๆนะ เพราะว่า มันเป็นเนื้อเค้กนุ่มแล้วก็มีไส้ อยู่เยอะพอสมควร โอเค เดี๋ยว ขอขยับก่อนนะ ใครที่อยากลองทำว่าลวดลายจะทำยากไหมจะทำเป็นยังไงรสชาติจะเหมือนกับแบบที่เคยทานหรือเปล่า เข้าไปดูสูตรแล้วก็อัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย